สวัสดีค่ะ แม่นมเปรี้ยวน่ารักอยู่กับนมเปรี้ยวและหนูดีนะคะ โอ้ยโอ้ย 3 โมงแล้วยังไม่ตื่นกันเลยเด็กๆ เด็กๆของแม่ อันนี้คือกลับมานอนรอบนึงนะคะ หลังจากที่ตื่นแล้วก็ไปเล่นแล้ว แล้วก็กลับมานอนใหม่นะคะ อุ้ยกลับมานอนใหม่เมื่อตอน8 โมงนี่เอง บักหมาเปรี้ยวเอ้ยมันนอนคือปลาทูเถอะนี่คือเพชรข้อหักเลยหึ นี่บักหมาเปรี้ยว หมาหนูดีคือหมาขาวมอมมากเลยไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ ปล่อยหนีไปเล่นสงกรานต์เมื่อคืนวานนะโอ้ยเมื่อวานเมื่อก่อนวันก่อน นี่เด็กความเป็นอยู่ของเด็กๆนะคะผ้าห่มเปียก ผ้าห่มเปียกเมื่อคืนให้ห่มชุดนี้
เรียกทา ลูกพี่เสียสละเนาะหมู่บ้านนี่
ค่ะ
เตี้ยเอาถาดเครื่องสำอางให้เอื้อยห่างใส่ไหม
<laughs>
ถาดใส่เครื่องสำอางแล้วเห็นไหม เอานี่ไหมห่างใส่นี่เลยใส่มันมา
อย่ามันเท่อย่ามันเท่เครื่องสว่างออกมาท่าน
แค่นี้เสียวถุงเนี่ยเอาไหมห่างใส่นี่เลยใส่มันมา
ถุงก็จักสิไปหาใส่ โอ้
ถุงอยู่ทางข้างมันมีถุงขยะนะ
หนูดีกับนมเปรี้ยวมาสวัสดีปีใหม่ค่ะ
มันไปเห็นถุงขยะมันอะไรบุนี่
<laughs> วันนี้วันที่ 16ให้อยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ
มันไปเห็นถุงขยะมันอะไรบุนี่
กับระเบียงบ้านสองที่
ถุงขยะเพิ่นก็อยู่หันล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่เห็น
นอนอยู่ตรงนี้
เพิ่นเสียสละก็เลยเสียสละเอานั่นให้เฮาเสยวันนี้
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะนม ดูขาวดูไม่เป็นสีขาวเลยขาวนี่ หรือว่ามันไปหากวนตลาดมันไปตลาดกุดเรือข้ามพระเจ้าอีหยังศาสตร์เป็นบ่
บ่พี่มันนอนมุกกี้
ฮะมันนอนมุดใต้ท้องรถบ่ ขี่อยู่ไส ขี่อยู่ไสไหม มันนอนมุดใต้ท้องรถมันสกปรกขนาดเลยหนูดี ถ้าได้อาบน้ำให้อยู่ มอมแมม ส่วนนมเปรี้ยวไม่ได้มอมแมมแต่ก็ไม่ได้อาบน้ำ เด็กๆนอนสบายเลยนะคะนอนหันหัวใส่กันหันตูดให้กันยังกะปลาทูในเข่งเลยนะคะ นึกว่าเป็นปลาทูในเข่งก็แล้วกันเด็กๆของหนูนาจ้า นมเปรี้ยวหนูดีอ้าวรถน้ำแข็งมาแล้ว วันนี้เป็นวันที่16เริ่มกิจการร้านค้าบ้างในบางส่วนของประเทศไทยแล้วก็ยังเล่นต่อนะคะหนูนาก็จะทำน้ำ
น้ำแข็ง
สมุนไพรแจกนะคะลงน้ำแข็งเพื่อน้ำพีเด้อ
จ้า
เฮาสิลง4 สอบบ่3 สอบบ่เพื่อหมูน้ำ
สามไอ้สี่ศพลงสี่ศพก็ได้
ลง4 สอบเนาะลดน้ำแข็งมา
เพราะว่ามื้อแลงหนูจะได้กลับบ้านแล้วบัดนี้
ใช่มันจะได้อยู่โดนจะได้เบิกตัวจะได้เก็บของน้ำ
มันจะได้ปกของ
แม่ค้าคนสวยของเราจะกลับบ้านเย็นนี้ ลงน้ำแข็งก่อนนะคะหนูนาจะทำน้ำสมุนไพรด้วยเด้อค่ะ แจกค่ะได้อัดน้ำสมุนไพรไปแจกหน้าลุง แจกยูทูบเบอร์นะคะแจกพี่น้องที่มาทำบุญ นะคะแจกพี่น้องที่เขามากินข้าวร้านหนูนาเด้อค่ะ เอาร้านน้องยู่น้ำค่ะบ่ทันได้มาอยู่น้องยู่
อยู่ยันบ่เปิดอยู่
ค่ะ กินข้าวร้านแม่ไหมเด้อมาเด้อมาเด้อ ก๋วยจั๊บข้าวมันไก่เด้อจ้าเด้
ก๋วยจั๊บ ข้าวมันไก่เด็ดนะค
อ ลูกซีนก็มีค่ะ ลูกซีนหมู่บ้านบอกน้องวันนั้นว่าบ่มีลูกซีนไปเปิดตู้เอามีอยู่ตัวนี้วะ
มีแต่ใส่กรอกบ่
น้องมุกตาเออมีแต่ใส่กรอก อันนี้ผ้าห่มเด็กๆผ้าห่มด้านนี้เปียกนะคะด้านนี้เปียก ด้านนี้เปียกฝนนะฝนลงมาทางนี้นะคะ ก็เปียกบ้างอยู่ แล้วก็ฝนก็มาทางนี้นะคะ ก็เปียกบ้างอยู่ตรงบันได
ไปคั่วปลากันนะ
เอา หนูนะพี่หนูน่าสิไปอาบน้ำแต่งตัวไปล่ำขอพรให้พี่เพชรสมรทีวีกับเพื่อนเด้อค่ะเด้อ เบิ่งปะเบิ่งหมาปลาทู่หนูนาค่ะ นอนหันดากหันก้นใส่กัน สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะคะ ทั้งไปและกลับโดยสวัสดิภาพ ก็ลูกหลานว่านอนสอนง่ายนะคะ เริ่มต้นปีใหม่ไทย ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อเปิดพ้อกันใหม่จ้า